Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบสอง ยังไม่มา โอ้โห เป็น ยี่สิบเอ็ดจุดหก แทน อัปเดตย่อยเยอะมาก มี Happy Ghast ใช่ โอ้โห นี่เปลี่ยนปกรอบที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย มันจะมีอีกไหม จุดเจ็ดมันจะอัปเดตอะไร ตอนนี้ผมลงแค่ mod เดียวผมนะก็คือ mod โซเดียม <laughs> ที่เหลือ มันยังไม่มาเลย คือแบบเร็วมาก อยากเล่นสุดๆ ก่อนที่ผมจะออกไปทำธุระในเร็วๆนี้ อ่า โอเค ก็ตอนนี้ผมก็ไม่มี mod ซูม mod เพิ่มแสง ไม่มี mod อะไรทั้งนั้น เป็นตัวเกมแบบเปล่าๆเลย ก็คือลงแค่โซเดียมเฉยๆ ไม่มี option เสริม ไม่มี mod แผนที่ นั่นแหละฮะ โอเค ลองบินมาดูตรงนี้สิ อ่า ฟึบ อ่ะ หันมาดูตรงนี้ อืม รู้สึกว่าสีมันจะซีดขึ้นมานิดนึงนะ น่าจะเป็นแบบ เออ ฟังก์ชันใหม่ เพราะว่าถ้าเป็นเวอร์ชันเก่ามันก็จะสีสดกว่านี้ไง เวลามองไกลๆอ่ะ แต่ถ้ามองไกลๆตอนนี้มันจะแบบว่าเห็นหมอกลางๆ โอเค แล้วก็เท่าที่เราสังเกตอีกรอบหนึ่งนะ ก้อนเมฆดูเหมือนว่ามันจะมองเห็นได้ไกลขึ้นนะเนี่ย แบบว่า โอ้โห แต่ก่อนนี่คือแบบถ้าหลุดระยะโหลดมันก็คือมองไม่เห็นนะ อันนี้แบบ อื้อหือ เห็นไกลสุดขอบฟ้าเลย ก็ดูดี เหมาะสำหรับ ไอ้เขาเรียกอะไร ขี่ Happy Ghast เหมือนในหนัง <laughs> โอเค พอดีว่าเทคโนโลยีตอนนี้มันทำได้ล่ะ เขาก็น่าจะแบบ เออ ทำมาให้เล่น อี พี นี้ก็ต้องไปจับ Happy Ghast เนาะใช่ไหม แล้วดูซิ มี Achievement อะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า อ่ะ ขอเช็คก่อน เพิ่ม Advancement อันนี้ใช้ Clicking Hard เชื่อมต่อกับ Pale Oak Log Block โอเค โอ้โห มันเพิ่งเพิ่มขึ้นมา น่าจะเพิ่มมาตั้งแต่รอบที่แล้ว อ่า มันอ่านว่าอะไรวะ ให้เอาเจ้า Dry Gas ไปใส่ในน้ำ โอเค เป็นการปลุกเจ้า Happy Ghast ขึ้นมาให้ตื่น อ่า โอเค ผมก็รู้มานิดหน่อยนะว่าไอ้ Happy Ghast นี่มันทำงานยังไง โอเค ก่อนอื่น ทำอะไรดีวะ แหม มีหลายเรื่องที่ต้องทำเลยใน อี พี นี้ โอเค อย่างแรกที่ต้องทำก็คือไปหา Happy Ghast ใน Nether ก่อนเนาะ ดูซิว่าแต่เรามีพลุเหลือใช้ไหม โอ้โห มีนิดเดียวเอง โอเค ทำพลุมาฟึบ โอเค ได้เพิ่มอีกหนึ่ง stack ตึ๊บ เรียบร้อย น่าจะใช้ในการตามหา Happy Ghast ได้อยู่มั้ง อ่า ตึ๊บตึ๊บ อืม ฟึบ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็กระดาษที่เหลือก็ โอเค เก็บไว้ในช่องนี้แล้วกัน เยี่ยม โอ้โห เดี๋ยวนะ บรรยากาศตอนเย็นดูดีกว่าที่คิดนะฮะ พอมันมีเมฆแบบมองไกลๆแล้วแบบว่าดวงอาทิตย์สวยขึ้น <laughs> แต่เท่าที่เห็นผ่านๆนะก็คือเวอร์ชัน Bedrock เนี่ยมันจะมีแบบ Vibrant Visual แล้วก็คือแบบเป็น shader ในเกมแบบไม่ต้องไปลงแบบ mod อะไรพวกนี้ แต่ว่าเวอร์ชัน Java มันยังไม่มีครับนะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่าไหร่หรอก เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นแบบเปิด shader เป็นตุเป็นตายอยู่แล้วเนาะ ก็ยังไม่ต้องรีวิวใน อี พี นี้ก็ได้ เพราะว่ามันยังไม่มี โอเค มาเข้าไป Nether ตามหา Happy Ghast ดีกว่า เหมือนว่า Happy Ghast มันจะมีวิธีเกิดอยู่สองแบบก็คือจะเกิดตามเจ้าไอ้ซากโครงกระดูกใน biome Soul Sand Valley เนาะ โอเค ก็ต้องไปที่ biome Soul Sand ก่อน ดูซิถ้า soul sand แถวนี้มันไม่น่ามีนะ เพราะว่าผมน่าจะฟาร์มไปหมดแล้ว โอเค แล้วก็วิธีเกิดแบบที่สองก็คือมันจะเขาเรียกว่าอะไร สามารถ craft ได้ ก็คือต้องใช้เจ้า ghast tear แปดอันแล้วก็โครงกระดูกเนาะอ๋อไม่ใช่ดิมันต้องใช้เป็น soul sand เออ นั่นแหละ เออว่าแต่โอ้ยเกียวตันแหมมัวแต่อธิบาย โอเค ก็ต้องตามหาเจ้า biome Soul Sand Valley ใหม่เนาะ แล้วผมต้องบินไปไกลแค่ไหนวะทีนี้ หรือว่าจะหา craft เอา เออลองบินสำรวจดูก่อนแล้วกันเผื่อมันไม่ไกล เอ๊ะจะว่าไปถ้าบินไปไกลผมคิดว่าจะหลงแน่ๆ เพราะฉะนั้นต้องไปเตรียมอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งมาก่อน นั่นก็คือเจ้าอ่า lodestone เนี่ยแหละ วิถี Minecraft ของแท้กลับไปกลับมา เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่เรื่องดีเลย lodestone lodestone ผมเอาไว้ไหนเออนี่ไง อ่านี่เข็มทิศที่ใช้แล้ว อันนี้ก็ lodestone เอามาสักเออสองอันละกัน เพื่อที่จะตามหา Happy Ghast แบบธรรมชาติ ผมจะไปต้องมี lodestone ครับ เพราะว่าไม่มี mod แผนที่ไม่มีตัวช่วยอะไรทั้งนั้น ให้ช่วยตัวเองไปก่อนตอนนี้ กลับมารอบสองมารอบนี้ต้องไปให้ได้ โอเค ไปมันทิศนี้นี่แหละนะ เพราะว่าทางออกน่าจะหาง่ายสุดละ ปกตินี่มันไม่หายากนะเอเจ้า Happy Ghast เนี่ย คือแบบว่ามันจะเกิดตามเอเขาเรียกซากโครงกระดูกแบบนี้แหละ ใหญ่ๆเลย ก็คือแบบมันหาง่ายอยู่ มันไม่ได้หายากอะไรมาก ก็คือน่าจะทำมาเพื่อแบบว่าให้แบบเออสำรวจคอนเทนต์ได้ง่ายขึ้น ซึ่งก็เป็นเรื่องดีไอ้ที่จริงมัน craft ได้ด้วยนะ แต่ผมจะลองหาวิธีแบบธรรมชาติดูก่อน หมุดเข้าไปปึ๊บ อืม จะได้กลับมาถูกที่ครับผม โอเค Nether ก็หมอกหนาเหลือเกิน โอเค ก็ต้องบินไปให้ไกลนะ เพราะว่ามันไม่อยู่แถวนี้แน่นอน ผมไม่แน่ใจว่าต้องบินไปไกลแค่ไหนนะ กว่าจะเจอ biome Soul Sand Valley โอเค เฮ้ย ghast ghast โอ้ย เจอ ghast บังเอิญเจอพอดี เฮ้ย ขอ ขอเล่นลูกไฟกับมันแป๊บนึงนะ เพราะว่าเหมือนจะมี item ใหม่ด้วย โอเค โดยการต้องปาลูก เล่นลูกไฟกับมัน ฮึบ เอ้ย ฮึบ โอ้โห เอ้ยโหย ลงมาต่ำจังวะ โอ้โห นี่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 ฮึบ เออ เรียบร้อย โอเค ได้แผ่นเสียงปึ๊บ เนี่ยแหละ ของใหม่ <laughs> โอเค แผ่นเสียงไว้ฟังเพลงครับ นะ โอเค ไปละ ไม่อยู่แล้ว โอ้โห เจ้าถิ่นเยอะเกิน โอเค ตรงนี้ใช่ biome ใหม่ไหมเนี่ย โอเค ต้องตรวจสอบก่อน ถ้าเป็น biome ใหม่มันจะมีเจ้า Dry Ghast อยู่ โอเค ดูซิใช่ไหมใช่ไหม โอเค ดูทรงแล้วไม่น่าใช่ โอเค ต้องบินไปไกลกว่านี้ โอเค ต้องไปให้ไกลกว่านี้สินะ เฮ้ย ghast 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 อีกรอบ ghast อีกรอบ เออ โอเค เรียบร้อย โอ้โห แผ่นเสียงสองอันเลยทีนี้ <laughs> แหมแปลว่าเพลงนี้จะหาง่ายสุดนะถ้าแบบคนเล่นเบสบอลกับมันแม่นๆหน่อย ไกลๆ โอ้ ghast อีกแล้ว เดี๋ยวนะ ผมว่าผมจะได้ craft เอาก่อนที่จะแบบจะหาเจอครบ โอ้โหเดี๋ยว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 ทำไมรอบนี้มัน ทำไมฟันไม่โดนเลยฮึบ อืม โอ้ยแผ่นที่สามนะ เอ้า นี่จะ craft ไอ้เจ้า Happy เอก Dry Ghast ได้แล้วเนี่ย เข้าไปฟันถึงที่เลยไหมนะ เออ โอเค ง่ายดี ดาบก็มี looting ได้ เอ้า นี่แหละ craft ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวต้องหาตามธรรมชาติสักตัวให้เจอก่อน โอ้โหทุ่งก็ใหญ่แต่ไม่มีสักตัว แหม มันเป็น biome เก่าเนาะ ผมก็ไม่อยาก reset Nether ของผมด้วยสิ <laughs> มีสิ่งก่อสร้างอลังการอยู่ โอเค นี่คือคอนเทนต์ต้นเกมแต่เรามาสำรวจตอน late game <laughs> ก็เลยต้องสำรวจไกลกว่าชาวบ้านเขาหน่อย แล้วก็มองไม่ค่อยเห็นด้วยนะ เฮ้ย เป็น biome ใหม่ละ โอเค ลาวามันเพิ่งตกใหม่ แปลว่าเป็น biome ใหม่ ถ้าลาวาเพิ่งไหลแปลว่าเป็น biome ใหม่ครับผม เอ้ย นี่ไง โอกาสเจอต้องมาแล้วล่ะ ใช่ไหม ต้องหาเจอแหละ Happy Ghast เอ้ยไม่ใช่ มันชื่อ Dry Ghast ยังไม่ใช่ Happy ไอ้นี่ก็ยิงดีจังเลย มาไหม เอ้ย นี่ไง เจอแล้ว โอ้โห หาไม่ยาก พอหาง่าย นี่ไง Dry Ghast โอเค เอาไปจุ่มน้ำบิดชิมครีม นี่เราก็จะได้ตัวไอ้ เอ้า อุ๊ย ทุบง่ายจัง <laughs> ผมว่าจะแตะๆให้มันแบบว่า เออ ว่ามันจะแตกง่ายไหมสรุปคือ โอ้ ง่ายมากเลย โอเค ได้มาแล้วครับ ตามธรรมชาติ หาไม่ยากเลย แค่แบบบินข้าม biome ที่มันเคยโหลดออกมา โอเค ส่วนอีกวิธีนึงก็คือ เอาเจ้า soul sand เนาะ โอเค soul sand ไอ้แบบนี้แหละ จากนั้นก็กล่องครับปึ๊บ โอเค แล้วก็เอา soul sand วางไว้ตรงกลาง จากนั้นก็ ghast tear วางไว้แบบนี้ปึ๊บ นี่ได้แล้ว dry ghast ป้าบ ตึบเรียบร้อย stack กันได้ด้วย โอ้โห ถือเป็นของเล่นเลย ไหนๆก็เจอ biome ใหม่ทั้งทีดูซิว่ามันจะมีให้เก็บกี่ตัวกัน ไอ้แง่งวันนี้ไม่มีให้ฮะ โอ๊ย แหม ไอ้ skeleton อึ๊บ นี่ ดาบสมัยเจอไปซะ โอ้โห เดี๋ยวนะ เฮ้ย ด้านบนก็มี เฮ้ย ตรงนี้ก็มี แต่ อ้าว เฮ้ย มันเกิดอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> โอเค แคปหน้าจอกัน เออ เรียบร้อย เออ ตัวนี้ไม่เอานะ ปล่อยไว้งั้นแหละ เฮ้ย เจออยู่ ตัวหนึ่ง โอ้โห ไอ้แง่งเล็กๆนี้ก็มีโอกาสเจอเหรอ โอเค มาปึ๊บ ตัวที่สาม ได้สามตัวแล้วว่ะ ไอ้โครงใหญ่นี้น่าจะมีอ่ะใช่ไหม อ้าว ไม่มี อะไรวะ โอเค แปลว่ามันก็บางจุดก็มีโอกาสมีกับไม่มี อ๋อ อ้าว แก๊สอีกแล้ว อ้าว เห็นได้ไงวะ อุ้ย มาดิ ฮึบ อืม เรียบร้อย แผ่นเสียงแผ่นที่สี่ แม่ <laughs> แผ่นเสียงได้เยอะมาก เอาไปขายผมขอขายแผ่นละหนึ่งบิตคอยอ่ะ <laughs> ใครจะซื้ออะไปฮะ ไปกันต่อ เอาแก๊สอีกแล้ว นี่นะต่อยสักรอบนึงอ่ะขอแผ่นที่ห้านะ โอ้ใกล้ขนาดนี้ฮึบเออ โอ้โห เดี๋ยว แผ่นที่เท่าไหร่แผ่นที่ห้า <laughs> โอ้ยเยอะมากเลย ขามาไม่เท่าไหร่นะ ขากลับนะไปยังไง บ้านเราอยู่ใกล้ๆเนี่ยแหละ ใช่ไหมมันเอ้ยเอ้ย เจอแล้วเอ้ย เนี่ยแหละ ข้อดีของ lodestone <laughs> โอเค อ่าอ่าเอาไอ้นี่มีเรื่อง ไอ้นี่มีเรื่อง โอ้ย อ้าว ตก <laughs> โอ้โห มันไม่ให้ผมเก็บของเลยอ่ะ เอ้ย โอเค ขอเก็บของนะ โอเค ไปแหละ <laughs> เรียบร้อย โอ้ย จะตายเพราะหมูพวกนี้แหละ โอ้ อืม ฟื้บโอเค นี่ก็ เออ ผักมันตก <laughs> โอ้ยสะใจชิบหายเลย หลังจากผมออกจาก Nether ไปผมจะไม่ใช้พลุแล้ว ไม่สิ ไม่ใช้ปีก โอเค ปึ๊บ อ่ะ เก็บปีกซะ ให้ได้เดินหน่อย โอเค แหมตั้งแต่ต้นคลิปยันตอนนี้ใช้ปีกอย่างเดียว มา เลิกใช้แล้วครับ เปลืองพลุ เดินมั่ง เออ โอเค เรียบร้อย กลับออกมาอย่างรวดเร็ว ยังมืดอยู่ อ่ะ ไหนดูดวงจันทร์สิ อ่ะ ดวงจันทร์อยู่ไหน อ้าว อ๋อ มันเพิ่งผ่านไปวันหนึ่ง โอเค ยี่สิบแปดนาที ได้ได้ได้ไม่มีปัญหา โอเค ไหนๆก็มืดละ นอนให้เช้าหน่อยแล้วกัน ปึ๊บหวัดดีชาวบ้าน แหม่ แย่งเตียงฉันนอนไม่พอ เออ โอเค นอนครับผม โอเค ไหนๆก็ได้ dry gas มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือเอาไปปลูกเนาะทีนี้ จะไปเอาไปปลูกที่ไหนดีวะ เฮ้ย คิดออกแล้ว ไอ้บ้านขนแกะสีน้ำเงินไง เอ้ย เดี๋ยวต้องเอาของตกแต่งไปด้วย เพราะว่าผมมีสถานที่ปลูกแบบพิเศษอยู่ ผมต้องการบันได stone brick มีไหม เออ นี่ไง โอเค มีอยู่ อ่ะ ของเหลือใช้ แล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไร pressure plate โอเค เออ นี่ไง pressure plate ต้องเป็นแบบไม้โอ๊กด้วย <laughs> ค่อยดี แล้วก็ item frame แล้ว โอเค อ่า มีอยู่สองอันพอดี อ่า งั้นก็เอาไว้หนึ่งแล้วกัน โอเค item frame มีอันหนึ่งเนาะ แล้วก็ เออ Minecraft มันเพิ่มสูตร craft มาใหม่นี่ก็คือมันสามารถ craft อานได้ แล้วก็เจ้า อ่า อานสลับ Happy Ghast โอเค S A D Saddle เออ นี่ไง โอ้ มีวิธี craft เลย อ่า ใช้หนังสามอันแล้วก็เหล็ก โอเค ดี แล้วก็ของ Happy Ghast มันเรียกว่าอะไร เอ้ย นี่ไง Harness โอเค คล้ายๆกับหมวก อ้าวโอเค ดูซิ ใช้หนังสามอันแล้วก็สีของขนแกะเนาะ โอเค เดี๋ยวจะ craft ไปอันหนึงแล้วกัน อาสามารถ craft ได้แล้ว แล้วก็ถ้าไอ้พวกอาชีพช่างหนัง <laughs> มีไว้ทำอะไรวะ เฮ้ย แกก็ประโยชน์น้อยลงสิ ถ้าอาสามารถ craft ได้ เพราะฉันไม่ต้องเอ่อแลกอานจากแกแล้ว หาประโยชน์ให้ตัวเองนะ รอบหน้า <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ แก เอ้ย มันมีสีย้อมติดตัวมาด้วย เพิ่งสังเกต ไม่รู้เวอร์ชันที่แล้วมันมีแบบ เออเขาเรียกมีสีย้อมติดตัวเปล่าแต่นี้มีแล้ว แต่ก่อนนะ ถ้าแกะมันถูกตัดขนอ่ะ มันจะเป็นแบบ เออเขาเรียกอะไร สีขาว แบบว่า แบบไม่มีรอยสีย้อมไอ้พวกนี้คือมันจะเป็นสีขาวทั้งหมด แต่ตอนนี้มีแล้ว เหมือนของ Bedrock เลย เออ ดีว่ะ <laughs> โอเค อย่างนี้นะสิจ้าว่าทำแบบนี้ดีมาก โอ้ จะได้ไม่ต้องสับสนว่าแกะตัวไหนย้อมสีอะไรถ้าถูกตัดขนแล้ว โอเค มาต้องการสีน้ำเงินเนาะ อ่า ใช้แค่อันเดียวมั้ง แล้วก็มา craft กันดีกว่า harness ปึ้งต่ำเรียบร้อย โอเค เอาสีนี้แหละ เจ้า Ghast ก็ต้องเอาไปปลูกนะ จะเรียกว่าปลูกหรือฟักได้โอ้ย อย่าใช้พลุอุ้ย ติดนิสัยขี้บิน รอบนี้วิ่งเอาแล้วกัน <laughs> เฮ้ย แต่ผมก็มีความสุขเลยนะ วิ่งเนี่ย โอ้โห เล่นร้อยวันรอบที่แล้วคือผมไม่สามารถวิ่งได้ไง มันเป็นแบบ เออเกมแบบเวอร์ชั่นเก่า คืออึดอัดมาก ตอนนี้วิ่งได้แล้ว ขอวิ่งให้เต็มที่แล้วกัน นี่ ความเร็วแบบดีมาก แต่ถ้าเดินไปช้าแบบตวมเตรียมตวมเตรียมตวมเตรียม โอ้ยอึดอัดว่ะ วิ่งดีกว่า จะว่าไป Happy Ghast เนี่ยผมน่าจะเปิดเป็นแบบว่าลงขี่ Happy Ghast น่าจะดีนะ เอ้ย อ้าว โอ้โห อี พี แห่งความสุข ไอตัวความทุกข์มาแล้ว ขอไม่ยุ่งกับมันแล้วกัน ไปไหนก็ไปเถอะ ชิวๆเอ้ยจะว่าไปเชือกมันก็มี mechanic ใหม่ด้วยดีว่า เอออยากลองเล่นดูเหมือนกัน แต่ก่อนอื่นไปปลูก Happy Ghast ก่อนดีกว่า เนี่ยแหละสถานที่ที่ผมจะมาปลูกเจ้า Happy Ghast ดูสิทำตรงไหนดีโอเค ถ้าเป็นบริเวณแถวนี้มันก็แบบว่า อืม Ghast มันตัวใหญ่เนาะพื้นที่แถวนี้มันค่อนข้างเล็ก เพราะฉะนั้น เอาบนนี้แล้วกัน ต้องไปทำทางขึ้นให้แบบดีๆหน่อย นี่แหละที่ผมเตรียม stair ไว้ อ่ะทำทางขึ้นไปครับผม จุดเกิด Happy Ghast มันจะเป็นแบบจุดที่ Ghast มันจะจดจำไปตลอด จุดที่สูงที่สุดก็คือตรงนี้เนาะ ก็เอาจุดที่สูงที่สุดดีกว่า มันจะได้เด่น อ่ะ บันไดมาหน่อย เอิบ เอิบ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็ อ่ะ ขุดไปอีก ทำทางให้มันสวยงามมากขึ้น เอิบ โอเค แล้วก็ อ่ะ อ่ะเขาเรียกอะไร พรวนดิน โอเค ขูดดินออก ปึ๊บ อือหือ ให้รู้ว่า เออ ทางนี้คือทางที่ถูกต้อง อ่า ขึ้นมาถูกแล้ว ปึ๊บ นี่แหละ จุดที่จะเอาไว้ปลูก Happy Ghast โอเค แล้วก็ขอตัดไม้บางส่วนหน่อย จะมาตกแต่ง เอาเป็นไม้ birch แล้วกัน ไหนตัวมันก็ขาวแล้ว เอาไม้เหลืองมา โอเค ปึ๊บ ไม้เหลือง จากนั้นก็ เอ่อ ทำสูงๆหน่อย เอ่อ เป็นเครื่องหมายบวกเนาะ โอเค ปึ๊บ โอเค เป็นเครื่องหมายบวกอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็ต้องการเป็น slab นิดนึง ปึ๊บ โอเค วางไว้นี้ ปึ๊บ โอเค ตกแต่งให้สวยเฉยๆครับ แล้วก็ torch อ่ะ เอ้ย โคมไฟดีกว่า จะได้สวย พอดีมันจะมืดแล้ว วางไปก่อน ปึ๊บ อืม โอเค อ่า กล่องครับ ไม่นะ โดดลงไปเก็บ อืม <laughs> ห่วงครับ พอกล่องคราฟนี้ เอ่อ แถวนี้มันค่อนข้างที่จะมืด ก็ปักไฟไว้หน่อย โอเค แล้วก็ไอ้ตรงนี้อีก แหม ใบไม้มันค่อนข้างแปลกๆนิดนึง อ่ะ ทุบออก ทุบออก มันต้องตัดหมดต้นอ่ะ ไอ้ใบไม้พวกนี้มันถึงจะระเหยไปอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย ไอ้ฟังก์ชันอะไรแบบนี้เนี่ย โอเค แล้วก็จากนั้นก็ทำเป็นแบบว่า เอ่อ ป้ายเอาไว้แบบ เอ่อ ใส่ที่ขี่ โอเค อืม ตรงนี้กัน อือหือ โอเค นี่ก็ปักไป ปึ๊บ โอเค ตั้งไว้อย่างเงี้ยแหละ จากนั้นก็ เอ่อ โอเค ทำแบบจุดปลุกแก๊ส นี่ก็เอาหีบไว้นี่ ปึ๊บ ตั้งไว้นี้ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค แล้วก็วางน้ำไว้ตรงนี้ ปึ๊บ เออ นี่แหละจุดปลุกแก๊ส เอาไดแก๊สมาวางไว้ตรงนี้ ฟึบ นี่ เรียบร้อย โอเค แล้วก็รออีก ยี่สิบ นาทีครับผม อืม ระหว่างนี้ก็ทำอะไรดีวะ โอเค ไปเตรียมอุปกรณ์เพิ่มเติมดีกว่า ก็จะมีเจ้าพวกเชือกอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็เจ้า achievement ของ Clicking ตรงนั้น โอเค ต้องไปหาเจ้า Clicking ก่อน ซึ่งผมก็ทำสวนมันไว้แล้วล่ะนะ จะได้แบบว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไร ใช้งานมาได้สะดวก เอ้ย อะไรอีกวะเนี่ย อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวนะ กฎในการเกิดของเองเหมือนเบสล็อกก็เหรอ เกิดไปทั่วแท้ อยู่บนพื้นเมื่อกี้ เออ เรียบร้อยตายแล้วไม่ drop trident อีก โอ้เบื่อ โอเค นี่แหละส่วน clicking มาทำ achievement ครับผม เอ้ย ฟึบ เรียบร้อย โอเค มาดูซิ ไอ้พวกนี้มันน่าจะเกิดแล้วล่ะ นั่นไงเกิดแล้ว อย่าไปอยู่ใกล้มันครับผม นะ เอาขวานตัดมันมาสักต้น โอเค มันอยู่ตรงนั้นมีแค่ตัวเดียวเหรอ อ่ะ ตัดทิ้ง ปึ๊บ มันก็จะสลายไปแล้วก็เชื่อมต่อเพื่อเอา achievement โอเค แค่นี้แหละที่ผมมาทำ โอเค เกมเพลย์หลักที่ต้องใช้ต่อไปก็คือเชือกเนาะ แล้วก็เครื่องเล่นแผ่นเสียง โอเค ต้องไปทำเครื่องเล่นแผ่นเสียงเพิ่ม เครื่องเล่นแผ่นเสียง ปึ๊บ โอเค อ่า jukebox ได้เครื่องเล่นแผ่นเสียงเสร็จต่อไปก็เชือกทีนี้ โอเค เชือก แต่ก่อนมันจะเป็นต้องมี slime ball ใช่ไหมครับ นี่ไอ้ก้อนกลมๆอย่างเงี้ยแหละ แต่เวอร์ชันปัจจุบันไม่จำเป็นต้องมีครับ นี่มันทำแบบนี้ได้เลย เอ่อ ฟืบ ตึ๊บ นี่ได้เชือกแล้ว โคตรสะดวก โอ้โห แหม่ <sighs> เชือกหาง่ายขึ้นเยอะ เอ้ย จะว่าไปก็ craft มาเยอะๆหน่อยกัน <laughs> เดี๋ยวมันหาย โอเค ไม่ใช่หรอก ไม่รู้ว่าจะเอาไปดีหรือเปล่า แต่ว่า Happy Ghast มันชอบ snowball ครับ นี่ โอเค ผมเคยฟาร์มไว้เมื่อนานมาแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ตั้งใจฟาร์มหรอก ถ้าเราให้มันกินมันก็จะโตขึ้นนะผม โอเค แต่ก็ไม่รู้ว่ากินต้องกินเท่าไหร่ แต่ก็เอาไปสัก เอ่อ สอง stack แล้วกัน ที่จริงก็อยากปล่อยให้มันโตเองตามธรรมชาตินะ แต่ว่ามันต้องรออีก ยี่สิบ นาทีไง เออ โอเค หลังจากนั้นก็เอามาแลก name tag ซะหน่อย เอ้ย เดี๋ยวนะ มันไม่จบแค่ name tag สิ ต้องแลก Anvil ด้วย โอเค เผื่อไว้ตั้งชื่อ เออ ฟึบ โอเค ไม่ เอ้ย craft Anvil ไม่ใช่แลก Anvil โอเค ขอแลก Name Tag หน่อยครับ Name Tag Name Tag อ่า ฟึบ อ่า สัก อ่า สามอันแล้วกัน โอเค แล้วก็รู้ว่า เอ่อ โอเค เอามาสักสี่สิบอันแล้วกัน มาทดลอง mechanic เชือกใหม่หน่อยสิ ต้องใช้กรรไกรด้วย โอเค ยุ่งยากเพิ่มขึ้นมานิดนึง โอเค มาไหนลอง test mechanic เชือกใหม่หน่อยสิว่ามันเป็นยังไง โอเค ถ้าเรากดล่าปกติ ฟึบ อืม ก็โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมสังเกตว่าเชือกมันเหมือนจะหนาขึ้นนะ ใช่ไหม เหมือนว่าเชือกมันจะหนาขึ้นนะเนี่ย โอเค แล้วถ้าเรากดอีกรอบอ่ะ อ้าว อ๋อ ได้เหมือนกัน โอเค เป็นการปล่อยเชือกเหมือนกัน ถ้าเราใช้กรรไกร ก็ตัดได้เหมือนกัน โอเค อ่า ส่วนถ้าเชือกมาล่างอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ตึ๊บ โอเค ก็ได้เหมือนเดิม ถ้าเราปล่อยอย่างเงี้ยล่ะ อ๋อ มันก็ยังจะติดมือเราเหมือนเดิม โอเค อ่า แล้วถ้าใส่กับตรงนี้ได้ไหม อ้าว ไม่ได้ ต้องมีเชือกที่สองเหรอ ปึ๊บ อืม โอเค โอเค ยังใช้งานเหมือนเดิมได้อยู่ครับตอนนี้ เอ๊ะ ว่าแต่ไอ้ที่มันลากกันมาเนี่ยมันทำไงวะ ปึ๊บ อ่ะ เอาไม่ได้เหรอ หรือว่ามันต้องติดมืออย่างงี้แล้วก็กด อ๋อ ต้องกดชิป โอเค ต้องกดย่อ อ่ะ ให้แบบว่ามันติดกัน ถ้าเราจะกด เอ่อ เอาเชือกคืนไม่ได้ ต้องตัด อ๋อ เป็นอย่างงี้นี่เอง โอเค ก็คือ โอเค ลากไอ้ตัวนี้ก่อน จากนั้นก็กดย่อ ปึ๊บ เพื่อเชื่อมต่อกับอีกตัว ส่วนนี้ก็ ปึ๊บ ต่อกับไอ้ตัวนี้ โอเค แล้วก็ ตึ๊บ ต่อกับตัวนี้ โอ้โห อ่า เอาไม่ได้ เอาได้แค่ทีละสองตัวเหรอ เอ๊ะ หรือมันทำงานยังไงวะ <laughs> โอเค ผมก็ลองเล่นดูเฉยๆอะ ถ้าสมมติ ถ้าไอ้ตัวนี้ลากไอ้ตัวนี้เสร็จปุ๊บ มาลากไอ้ตัวนี้ต่อ ปึ๊บ ไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวนำใช่ไหม โอเค แล้วก็ต่อไปก็เป็นไอ้นี่ ก็เชื่อมต่อกับไอ้ตัวนี้ อ่า ปึ๊บ อืม โอเค อย่างนี้ไม่ขาด แล้วก็ไอ้ตัวนี้ ต่อกับ อ่า ไอ้ตัวนี้ ปึ๊บ อ๋อ มันก็ต่อได้เรื่อยๆนี่หว่า โอเค เมื่อกี้มันอะไรวะเนี่ย <laughs> ทำไมมันเด้งหลุดไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่า โอเค แล้วเชือกที่เหลือไปไหนวะ เออ นี่ไง โอเค สี่อันละ ไป ไปหา Happy Ghast เถอะ น้องน่าจะรอนานแล้ว น่าจะโตภายในคืนนี้นั่นแหละ หรือถ้ามันหลุดระยะการ เอ้ย เขาเรียกอะไร render มันจะหายไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค มาแล้วจ้า Happy Ghast อึ๊บ อืม อันนี้ก็วางรั้วไว้หน่อย ปึ๊บ เอาไว้แบบ อ่า ล่ามไม่ให้แบบมันทะเลถลายไปไกล วางไว้เฉย แล้วก็ไอ้พวกนี้เนาะ แผ่นเสียง มา ไหนลองดูซิ แผ่นเสียง เอามาฟังตรงไหนดีวะ เออ ฟังด้านล่างแล้วกัน โอเค มันก็ต้องฟังในบ้านดิ เออ ก็ตั้งไว้ห้องนี้กัน ห้อง entertain มา ฟึบ เพลงชื่อ Tears โอเค น้ำตา เป็นเสียงแก๊สแบบว่าร้องไห้ โอเค โอ้ มีบีทด้วย โอ้ เพลงมันค่อนข้างประหลาดเลย ร้องไห้แต่มีบีทแบบโยกหัว มันมันคือเสียงแก๊สน่ะ โอ้ โหยเพลงมันค่อนข้างแดนซ์กว่าเพลงที่ผ่านๆมาอีกนะเนี่ย ตึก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 โหย เพลงสุดยอดมาก โอ้โห ชอบว่ะแต่ <laughs> รู้สึกแปลกตอนแรกที่แบบว่าต้องมานั่งฟังเสียงร้องไห้ของแก๊สก่อน แล้วค่อยแบบบีทค่อยมา เออ ดี สุดยอด เจ้าไปก็ตั้งชื่อให้น้องแก๊สก่อนดิใช่ไหม ผมยังคิดชื่อไม่ออกเลยว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดี เออ ดูสิ อืม อ่า Happy กา โฮ โอเค ชื่อว่า Happy กาโฮแล้วกันปึ๊บ Happy กาโฮ โอเค เป็นชื่อที่แบบว่าสิ้นคิดมาก แต่ก็ อืม มีไปก่อน ดีกว่าไม่มี โอเค นี่คือแบบว่าเป็นจุดเกิดของ Happy Ghast ตัวแรกดูสิ เฮ้ย น้องยังหน้าบึ้งอยู่เลย อือหือ ต้องรออีกนานแค่ไหนวะเนี่ย เออ ในในระหว่างรอ เอาเพลงมาฟังหน่อยดิ เออ ฟังอีกรอบ มาดูซิ ถ้าเปิดเพลงแก๊สเนี่ย มันจะทำให้เกิดเร็วขึ้นไหมปึ๊บ เปิดเพลง มา ฉันเปิดเพลงให้เธอนะ เผื่อเธอจะตื่นไวขึ้น ตอนนี้ก็ โอ้ รอไปยาวๆครับผม เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วโอ้ยมาแล้วน้องน่ารัก โอ้ยน่ารักเวอร์ ตั้งชื่อเลย Happy กาโฮ นี่ตบสักที <laughs> โตนะน่ารักเฮ้ยน้องบินมาหาด้วย โหย น่ารักเฮ้ยมาแล้ว ว้า น่ารักน่ารักน่ารัก มาดิมาดิ Happy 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 Ghast มาหน่อย โนบอล นี่ เฮ้ยค่อยๆโตแล้วไม่อยากให้โตเลย นี่มานี่หน่อย <laughs> โอ้ยน่ารักเวอร์ไม่อยากเอาเข้าพิพิธภัณฑ์ด้วย <laughs> Ghast ก็มีอันนี้ตัวนึงอ่ะเป็น Ghast ดุร้ายด้วยนี่ Happy ยังไง ไม่อยากขังน้อง แหมท่านผู้ชม ไม่อยากให้น้องโตเลยอ่ะ Happy Ghast อ่ะกินนะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ โอ้ย ตามมา อ้ายโคตรน่ารักเลย อ๋อ โอ้ยน้องน่ารักเวอร์เออน้องหน้ามาถูด้วยอ่ะ ตึ๊บ ตึ๊บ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 โอ้โห น้องตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่าวะเย้ อ่ะอ้าวไอโตแล้ว โอ้โห ใหญ่เท่าบ้านเลยแล้วเราจะขี่ยังไงทีเนี้ยอ๋อเขาจะไม่บินสูงใช่ไหมแล้วถ้าเราถือนี่ล่ะ อ๋อน้องจะตามมา เอ้ย <laughs> แหมโตมานี่คือแบบว่า <laughs> หน้าเด๋อมาก เอ๊ะมันจะไม่บินห่างจากจุดเกิดไม่ใช่เหรออ๋อนี่ไงมันกลับมาแล้วขอไปสำรวจหมู่บ้านหน่อยเนี่ยอ่ะลอง mechanic ใหม่หน่อยมาลงมานี่ ลงมานี่ฉันจะขี่เธอแล้ว ใส่หมวก นี่หล่อเท่เฟี้ยวเงาะโอเคไปฮะได้เวลาออกผจญภัย โอเคโอ้ย <laughs> ได้ขี่ Happy Ghast แล้วเฮ้ย มันก็ไม่ได้ช้าอย่างที่คิดฮะแต่ก็ถือว่าช้าอยู่ดีแหละ <laughs> โอเคได้เวลาออกผจญภัยครับผมเอ้ยเดี๋ยวนะถ้าเรายืนน่ะเป็นไง อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนะ น้องถอดแว่นตาถ้าเรานั่ง จะใส่แว่นตา เอ้ย เป็นเด็กเนิร์ดเลย <laughs> โอเค ลองเอาไปบินสำรวจหมู่บ้านดีกว่าไหมเนี่ย <laughs> โอเค ลองดูแล้วกันค่อยบินกลับมาก็ได้ แต่นางโคตรช้าเลยแม่งเอ้ยไม่จะลองแบกแกะดูถ้าจะแบกสัตว์ไอ้พวกตัวไม่ใหญ่มากก็ใช้เรือเอาโอเค ปึ๊บอ่านดันไปโอเคมาเจ้า Happy Ghast มานี่ มานี่มา โอเคก็เรือจากนั้นก็กด shift ใส่ไอ้ตัวนี้ เฮ้ย ไอ้ Happy Ghast จะไปไหนนี่ฮึบ เออโอเค เดี๋ยวจะพาแกะตัวนี้ทัวร์หมู่บ้านนะผม <laughs> มาได้เวลาสนุกแล้วสิ โอเค แล้วจะถึงหมู่บ้านกี่โมงครับเนี่ย โอ้โหท่านผู้ชม ผมอยู่บนฟ้าแต่ผมไม่ได้บิน <laughs> ผมนั่งอยู่บนแก๊ส <laughs> โอ้โห น่าจะเหมาะกับการเอาไว้ใช้สร้างเฉยๆเนี่ยเพราะว่าเราสามารถยืนบนหัวมันแบบนี้ได้เลย นี่ พื้นที่เดินก็มี ถ้ากดย่องก็ไม่ตกด้วย เออ ดีว่ะ <laughs> โอเค โอ้ เพียบเลย เอ้ย จะว่าไปถ้าจะลักพาตัวโกเลมีทำได้หรือเปล่าวะปึ๊บ โอเค แล้วก็ Happy Ghast ได้ไหม เออ โอเค โอเค ก็ ก็ได้แหละ <laughs> เออ โกเลมมันนั่งเรือไม่ได้อ่ะ เออ โอ้ย ทำไมคือ <laughs> เฮ็ดบาปเขาแท้ เอ้ย ฮึบ โอเค <laughs> เอาไปอยู่ในเล้าไก่เฉยเลย โอ้โห อ่า โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็น อี พี สั้นๆนะผมนะ จับ Happy Ghast แล้วก็ทำ Advancement นิดหน่อยที่มันถูกเพิ่มเข้ามา และสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงนี้กันนะครับนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีครับ บาย แล้วก็ <laughs> ใช้วิธีเดิมอีกแล้ว โอเค เย่